ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกหลังวันที่ 19 เมษายนดวงของท่านจะดีหรือร้ายประการใดไปฟังคำตอบได้เลยนะครับเอาละฮะคนที่เกิดลัคนาราศีนี้พิจิกนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับการเงินของท่านและเป็นดาวตัวแทนเรื่องของปุตตะแปลว่าบริวารของท่านนะครับซึ่งการที่ดาวดวงนี้ย้ายราศีนั้นหลังจากวันที่ 19 เมษายนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษอยู่ในภพอลิแม่อลิแปลว่าอะไรครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับอลิแปลว่าอุปสรรคนะเป็นภาวะของความจุกจิกมีมุมภาวะของความไม่สบายใจอริแปลว่าศัตรูหมู่มารนะครับอะไรที่แย่ๆให้ทายในภพอริเมื่อดาวการเงินอยู่ในภพอริก็แปลว่ามีเหตุของการใช้จ่ายเงินจนเกินตัวได้ถึงคุณจะหาเงินได้เยอะแต่ถ้าคุณนั้นไม่รู้จักบริหารจัดการให้ดีๆหลังจากเมษายนเป็นต้นไปมีสิทธิ์ที่จะค่อยๆติดลบไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเมื่อฟังคำพยากรณ์แล้วจงรีบแก้ไขซะนะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวข้องกับจิตใจกิเลสนะต้องลดกิเลสลงไม่งั้นนะปัญหามันจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงมุมมองทางความคิดนะแก้ไขสิ่งต่างๆที่อาจารย์บอกตรงจุดนี้ปัญหามันก็จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนะครับส่วนที่2ครับดาวดวงนี้มาจากภพปุตตะครับปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่า1สัตว์เลี้ยงปุตตะแปลว่าบริวารนะฮะญาติพี่น้องก็ได้นะดาวปุตตะเป็นอริอริก็แปลตรงตัวคนไม่รู้โหราศาสตร์แปลถูกแล้วนะศัตรูนะครับสัตว์เลี้ยงเป็นศัตรู ใครมีสัตว์เลี้ยงปุ๊บเนี่ยนะครับบางทีเราปล่อยหมาไปกัดเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยนะสัตว์เลี้ยงสร้างปัญหาให้เราได้บางที สัตว์เลี้ยงเป็นอรินะอาจจะแปลว่า เราต้องไปเฝ้าไข้นะอย่างอาจารย์เนี่ยนะ มีหมามีแมวเนี่ยนะอาจจะบางทีตอนเขาป่วยเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลเกษตรอย่างเงี้ยนะครับไปเฝ้าอยู่ นะอยู่ใน นะห้องฉุกเฉินเนี่ยนะ 6-7 วันอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เป็นความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นจากสัตว์เลี้ยงก็ได้นี่คือความหมายตามนี้ปุตตะอริถ้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกหลานนะลูกป่วยลูกเจ็บนะไปเฝ้าไข้ลูกอย่างนี้ได้ไหมได้นะปุตตะอริลูกน้องบริวารสร้างเรื่องสร้างราวนะอาจารย์ผมมีลูกน้องขับรถปุ๊บแต่เขาขับรถไปปุ๊บเนี่ยส่งของไปชนเราก็ต้องรับผิดชอบแทนลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกปุตตะอริเพราะฉะนั้นพื้นฐานดวงอาจจะต้องเหนื่อยตรงจุดนี้นิดหนึ่งนะครับ2นะเงินเนี่ยเงินเป็นอริกระดุมปุตตะอริมันไปพร้อมๆกันเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่เหนื่อยอย่างมากเพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับดาวดวงนี้ย้ายราศีจะต้องอดทนและจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญดาวพฤหัสบดีแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะข้าราชการนะครับเป็นอริกระดวงนะ ใครที่อยู่สายแวดวงข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้านาย หรือแม้แต่ใครที่เป็นอยู่ในเอกชนเนี่ยนะครับก็ตามทีถ้ามีเรื่องเกี่ยวข้องกับสายบังคับบัญชาเนี่ยนะคุณก็อาจจะต้องระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการกระทบกระทั่งกับสายบัญชาของคุณในช่วงนับจากนี้เป็น1ปีขอให้อดทนนะครับแต่นี่แค่ดาวดวงเดียวย้ายราศีโหราศาสตร์ไทยมีดาวในการดูดวงทั้งหมด10ดวงใครที่อยากที่จะปรึกษาดูดวงกับอาจารย์ภู่เป็นการส่วนตัวก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้นะครับที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ